ปิดท้ายเล่นตอน หกโมงเช้า
<laughs>
นะ
แต่เช้าเลยเหรอพี่
เช้าเลย เดี๋ยวไป
ผมจะไม่นอน
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับทีมงานครับ
ครับ
ทำตามคำบอก ขู่เข็น ตะคอก แล้วรุมตีเธอจนตาย ความบอบช้ำ
พี่แสนทำอะไรพี่
จากครอบครัวคนที่ยังอยู่ ได้เพียง
เดี๋ยวเราไปดูเขาฟาดแส้กัน ปกติเดี๋ยวรอเสียยาซูมสิ <laughs> กิจกรรมในงานมีเยอะแยะ เขาฟาดเสร็จแล้ว
อืมหูดับไปนิดนึง
วิ่งเลยเนี่ย ตากล้องอยากโดน ได้ข่าวว่าตากล้องอยากโดนฟาดไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไม่ใช่ละฮะไม่ใช่ละฮะแสบตูด
ตากล้องอยากโดนฟาดหรือเปล่า
ยังไม่ยังไม่โดนไฟเลยกางเกงขาดตูดแล้ว
นี่ <laughs> นี่ครับพี่แทนสนใจไหมพี่
กลัวโดนตีอ่ะ
<laughs> นี่ไปถ่ายแต่มาครับ
ดูบรรยากาศข้างบน
ถ่ายซื้อเลย
ดูบรรยากาศ
เราดูมาถามพี่เขาดีกว่าครับ
สัมผัสเลย
นึกว่าใครเล่นลูกป๊อกแป๊กเมื่อกี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อืม
รอพี่เขาก่อน
มาจากมาจากนี่แหละครับ อยู่นี่แหละ
เขาฟาดกันนึกว่าใครเล่นลูกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
อ๋อนี่ครับคาวบอยมาจากรัฐเท็กซัส
เมื่อกี้
อันนี้ก็มาจากนิวเม็กซิโก
เขาเป็นโคบานกันนี่ครับพวกฮาเล่กันมา
ใช่ ใช่
พวกฮาเล่กันมา
มันมากฮะมันมาก
นี่มีโคบานเยอะเลยครับอยู่นี่อยากเป็นโคบานไหมสนิมหยก
อยากเป็นโคบานบานบาน
มันเล่นยากไหมพี่
ลองไหมลองลองเอาลองหน่อยไหม
ลองดูไหม
ลองหน่อยไหม
รวดแล้วลงช่องนะ
นี่ให้ให้น้องเขาลองหน่อยที่ก็อยากลองลองหน่อย
อ่า
นั่นนั่นเอาถ่ายลง YouTube นะ
หาเรื่องเจ็บตัวซะแล้ว
ขอ basic ก่อนมี basic ก่อนเบ
ถ้าถ้า มันมันมีจังหวะของมันต้องมีแรงเหวี่ยงเหวี่ยงสะบัดแค่ข้อมือ ครับสะบัดแค่ข้อมือ
นี่สะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือ
สุดยอดเลยฮะ
ใช้ใช้ข้อมือบ่อยอยู่ไม่ได้หรอก ใช้ข้อมือบ่อยอยู่ประมาณตอนที่อยู่แก้วบ่อย
สำหรับพี่ทวีกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอคารวะคารวานด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ อ่ะ ทิ้งท้ายอีกเพลงหนึ่งกันแล้วกันนะครับสำหรับคืนนี้ก่อนที่จะพบกับศิลปินท่านต่อไปครับผม
พี่ก็เล่นเหมือนง่ายเลยเนาะ <laughs> พี่ก็เล่นเหมือนง่ายมากเลยระวังเด้อฟาดหน้าเด้อมอส
อ่า
ไม่ได้
<laughs>
ไม่
ไม่ work ไม่ work
อันนี้ได้ไหมพี่
ไม่ work ไม่ work
นาฬิกาเดินนำใจเราเดินตาม
ไม่ได้วะ ไม่ได้วะ
เห็นสัญญา
ช่างมันเถอะให้พี่เขา
ไป
ทำเถอะ
กับ
ลองเอาไว้เซ่เลย ไม่เป็นว่ะ เป็นครับผมไม่เป็นจริงๆ
คืนวันคืนละวันของเรานั้นบันทึกในแสงดาว ใจผูกพันแค่ชั่วคราวฝังใจอยู่ไปชั่วกาล
เอานะครับ เรามาเจอศิลปินเอกหนึ่งท่าน ที่เขาเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะครับ มาดูกันนะครับ มางานนะครับ เป็นไงบ้างครับงานนี้ศิลปินเอกของเรา <laughs> ว่าศิลปินเอก เป็นไง บรรยากาศในงานเป็นไงบ้างครับ
แจ่มเลยครับผมทีมงาน
ทีมงานจะทำรถด้วยใช่ไหมครับ
สนใจสนใจ
สุขใจสุขใจจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปลุ้นกลับไปลุ้นรางวัลที่สอง เดี๋ยวดูได้โดนรางวัลที่สองจัดเลย
จะเลยดี
หนึ่งลำ
หนึ่งลำฮาร์เลย์หรืออะไรพี่
ฮาเล่ฮาเล่
ฮาร์เลย์นี่รอชมฮาร์เลย์ของพี่เขานะครับ ฝากผลงานได้นะครับกระจูให้เฮิร์บนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเฟซให้ ปิ้ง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  โอเคครับผม
ขอบคุณครับผม
นี่เดี๋ยวจะเป็นลงท้องแล้วนะฮะตอนนี้กำลังถอนขนนะฮะ นี่ครับช่างโก้ของเราวันนี้ สภาพ
รอมันเลยครับรอมันหน้าเวทีอย่างเดียว
เดี๋ยวเราไปรออยู่
นี่เวลายังเหลือ
หาอะไรกินกันไปก่อน
ลองท้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
น้ำร้อนไหมครับนี่
นี่ ลองจับมือดูจับ
พออุ่นๆครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับเราเจอคนชนเผ่านะฮะเจอคนอินเดียแดงเดี๋ยวเราไปดูคนอินเดียแดง เร็วตามมา สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ครับมาเจอชนเผ่านะฮะ นี่ครับอินเดียครับ
โอเคครับ โอเคครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับภาพสวยงามมาก
ครับ ครับผม
งานงานงานในชิ้นนี้ สดใสแล้วก็ปลอดโปร่งแล้วก็สวยงาม เรียนเชิญด้วยครับ พี่น้องสมาชิก biker หรือว่าสายคาวบอยอินเดียนทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาชมงานอยู่ที่ แคมป์ไฟอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ
สมาย สมายแคมป์นะครับผม
สมายแคมป์สมายแคมป์สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว
พี่แจ็คมาแล้ว
ดีพี่ดีอยากให้มีทุกปีพี่
อันนี้มากันสามคนใช่ไหมครับ
ใช่
รู้สึกไงบ้างครับ มางานนี้
สนุกมาก สนุกเหลือเกิน สนุกเหลือเกินเนี่ย
กับข้าวอร่อยไหมครับอยู่นี่
อร่อยครับก้อยจุกก็มีครับนี่ไอ้ไส้จุกเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอบคุณครับ
ดีครับ เขาบิดกันเป็นเกลียวนะฮะ การในงานเป็นไงบ้างครับ
สบายครับ
ไอเจมอากาศดีไหมครับผม นี่ครับในงาน ใช่ไหมครับ
อร่อยครับ
อยากให้มีงานแบบนี้อีกไหมครับผมอยากให้มีงานแบบนี้อีกไหมครับ
ดีครับ
เอาพวกเราครับ สุขใจกันไหมครับ
ใจครับ
นี่วันนี้เมนูอะไรครับเชฟ
เขาเรียกว่าอะไรไก่อบ
ไก่อบไก่อบแก๊สไก่อบถังแก๊ส
นี่ดูฟันไก่ลมควันเออไก่ลมควัน
นี่ นี่
โอ้ยโคตรโหดอ่ะ
กรอบๆเลยอ่ะ โอ้ยดักแซ่บเนาะ
เดี๋ยวอีกสักยกก่อน
นี่ ไปไหนนี่
ฮะ รอแซ่บไปหนอ
กำลังจะไปไหนนี่
เฮ้ยมองไม่ได้ วิไอแผนการลับ
นี่ พร้อมไหมครับ
วันนี้อากาศกำลังเย็นนะฮะพี่น้องที่เดินทางมาจากสารคามศรีสะเกษนะฮะกางเต็นท์ได้เลยนะฮะ สวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าโอ้
พร้อมไหมครับ
ยัง
อ่า
ยังไม่พร้อม
ส่งท้ายปีเก่า
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้โอ้
ไอ้ ยก
มามามาร้องเพลง มามามาคืนเพลง แค่เรามีกันและกันเท่านั้นก็สุขใจ เท่านั้นก็สุขใจ พวกเรามามามาร้องเพลง มาร่วมกันบรรเลงมาร่วมช่วยเติมความฝัน ตามจินตนาการ ปล่อยใจไป ให้ล่องลอยไกล ไปกับเสียงดนตรี บนโลกที่เสรี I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  love you. มามามาร้องเพลง
มามามาร้องเพลง
มามามาคืนเพลง
มามามาคืนเพลง
แค่เรามีกันและกันเท่านั้นก็สุขใจ เท่านั้นก็สุขใจ พวกเรามามามาร้องเพลง
มามามาร้องเพลง
มาร่วมกันบรรเลง
มาร่วม
ช่วยเติมความฝัน ตามจินตนาการ ปล่อยใจไป ให้ล่องลอยไกล ไปกับเสียงดนตรี บนโลกที่เสรี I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  love you. I love you.
เดี๋ยวนะครับ
สุขใจกันไหมครับ
เริ่มสุขใจค่ะ
เอา
สุขใจมากค่ะ สุขใจค่ะ สุขใจ สุขใจ
สุขใจไหมครับ
ใจทอมนะคะทอม
นี่ชอบมา
ชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
สุขใจไหมครับ
บทเพลงนี้ชื่อเพลงว่ากลับอีสานบ้านเรานะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังดูแล้วกันนะครับ
สุขใจจ้า
เหนื่อยใจชิบหายเจ้าเจ้านายเที่ยวชิบหายครับเจ้านายก็ตามสบายแล้วกัน
เจ้าเต่ามาเต่าเต่ามาเที่ยวด้วย
จบคอยเอาเปรียบกันจนไม่เหลือกันแบ่งปัน
เอ้า เอ้า
ในตาไม่เป็น ฟัง
สุขใจไหมครับ
ก็
สุขใจจ้า
คงต้องมีสักวัน
สุขใจกันไหมครับ
กันต่อ
สุขใจไหมครับ
อยากท้อกับความฝัน
สุขใจครับผม
สุขใจไหมครับ
ที่อยู่ไกล
ตัวเล็กมันไหมครับ
เราอาจจะต่าง
สนุกไหมครับ
จากคนในเมืองใหญ่ ที่ผู้ดีแต่ไม่มีน้ำใจ
เวลาที่ฝนพรำเธอคิดอยู่บ้างไหมเวลาที่ตอกย้ำเธอไม่สุขสบายเวลาที่คิดถึงเธออยู่อย่างไร ก็คิดถึงอยู่โอ้ยมาเฮาอะไรก็เฮาไอ้น้อยอยู่ไอ้โม่ไทยบอยนี่เลย
บอกเรือวงลองน้อย วงลองน้อยวีรชนนี่
ยายนี่นี่
แม่วงลองน้อยติดวีรชนสุดท้าย
เขาจะเช็คเขาจะเช็คตาน้อยดิ
นู่นเหร
ร้อยวิชน
เอ้ยอย่าเพิ่งกลับ
อ้าว
อ้าวเราคิดถึงกันได้ไหม
กินข้าวอย่างเดียวไม่ได้
เราคิดถึงกันได้ไหม
ราคาข้าวมันก็ รัฐบาลมันก็
เราคิดถึงกันได้ไหม ขอเราคิดถึงกันได้ไหม ถึง จะมีโอไมคอน หลังปีใหม่ ก็ไม่เป็นไร ช่างมัน ลุงปล่อยมันเข้ามา ตามสเต็ป ปีใหม่สงกรานต์ ทุกสายพันธุ์ แต่เรา ยังคงคิดถึงกัน เหมือนเดิม โอเค สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง สมหวังดังทุกประการ เพื่อนเพื่อนพี่น้องพวกเราทุกคนขอเสียงตบมือให้ Smile Camp แฮชแท็กวันหนึ่งทีดังๆแล้วก็พวกเราจากกู๊ด แล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆนักดนตรีทั้งสองวันที่ผ่านมานะครับ ผม ไม่อาจ น้ำตาไหลเลยเนี่ย หลังปีใหม่อ่ะเราก็รู้ๆกันอยู่นะ วันนี้เอาให้เต็มที่ไปเลยนะ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่ตุลเลยอ่ะ
ฉันคิดถึงเธอได้ไหม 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 ขอฉันคิดถึงเธอได้ไหม ถึงเธอไม่ได้ยิน ฉันก็อยากบอกอยากบอกเธอว่ารัก ไม่เคยกลับกลอกถึงความรักของเรา จะกลายเป็นเมื่อวาน ไปแสนนาน แต่สำหรับจากกู Love you every time.